สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนจังหวัดไหน อำเภอไหนบอกกันได้เลยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดได้ตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและประเทศลาว ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงค่ะ และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระวังอันตรายค่ะ จากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่านะคะ เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงค่ะ โดยจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็มีกำลังอ่อนลงค่ะ จึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกตอน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝนหนักสลับเบาค่ะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็น สองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง มีฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ยาวไปจนถึง สองทุ่มเลยนะ ฝนปานกลางค่ะ ปริมาณฝนตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ย สองจุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย มีฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงตีสี่ของวันอังคารเลยค่ะ ฝนก็มีทั้งหนักและเบาสลับกันไปนะคะ ปริมาณฝนตอนเช้าถึงเที่ยง สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น ห้าจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ หกจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เที่ยงคืนถึงตีสี่นะคะ สองจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ หลังจากตีสี่ไปแล้วนะคะ ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงนะ และมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี และหนองคายค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วนะคะ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะคะ มีฝนตกเป็นละอองค่ะ ตอนเที่ยง ปริมาณฝนตอนเที่ยงก็ไม่ได้มากนะคะ แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ มากกว่าวันนี้และทั้งวันค่ะ ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ตอนสามทุ่ม ยาวไปจนถึงวันอังคารเลยนะคะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสองโมงเนี่ย ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร สามทุ่มถึงเที่ยงคืน ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร และหลังเที่ยงคืนไปนะคะ ก็จะมีฝนหนักสลับเบาค่ะ ตกไปจนถึง สิบโมงเช้าเลยค่ะ ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีฝนตกตอน ห้าทุ่มนะคะ ยาวไปจนถึงวันอังคารเลยค่ะ ปริมาณฝนตอน ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร และหลัง ห้าทุ่มไปแล้วนะคะ ฝนตกหนักค่ะ ภาคกลาง มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี มีฝนตกตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน ห้าทุ่มค่ะ ยาวไปจนถึงตีสองเลยนะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงเนี่ยก็ไม่ได้มากนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนก็เท่ากันเลยค่ะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ช่วงตีหนึ่งฝนหนักนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่บ้านโป่งนะคะ มีฝนช่วงเที่ยงเหมือนกันค่ะ ปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเองค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ มากกว่าวันนี้ด้วยค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ แล้วก็ตกอีกทีนะ ตอนห้าทุ่ม ยาวไปจนถึงวันอังคารเลยค่ะ แล้วก็ทั้งวันด้วยนะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ตอนสี่โมงเย็นมีฝนตกเป็นละอองละอองค่ะ ปริมาณฝนก็ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร หลังเที่ยงคืนไปมีฝนหนักสลับเบาค่ะ แล้วก็ตกไปจนถึง สี่โมงถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม มสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกปรอยปรอยปรอยนะคะ ตอนบ่ายโมงค่ะ ปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ตกอีกที สองทุ่มนะคะ จนถึง หกโมงเช้าเลยค่ะ ปริมาณฝนตอน สองทุ่มถึงเที่ยงคืน หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอนบ่ายโมงค่ะ ถึง สี่โมงเย็น แล้วก็ตกอีกทีตอน หกโมงค่ะ ถึง สองทุ่ม ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึง สี่โมงเย็น ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอน หกโมงเย็นถึง สามทุ่มค่ะ ปริมาณฝน ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย